อืม กินข้าวเสร็จก็พากันล้างจานนะ
มา
ทำอะไร
ทำน้ำจานอยู่ ล้างจาน
ถูดีๆว่าวินถูดีๆสิ อ่าถูดีๆวินถูถ้วยดีๆ
เอาทำไมอ่ะ
อ่าเอานั้นถูก่อนถูก่อนถูชามก่อนเออ
เอาที่ไม่เจ็บเลยนี่ไม่เจ็บ
อืมเอาถูให้มันเสร็จ
เอาไปนั่งเป็นก่อน
ถูช้อนด้วย
ฮะ
ถูช้อนด้วย อ่าล้างช้อน กินข้าวแล้วก็จับช่วยงาน อ่า ไม่เอาแบบนั้น
ผม
ขม
มาเอามาผมเอามามา โอ้ยแตกหมดเลย
แตกหมดเบาๆสิ
มาเบาดิ เนี่ยของมาเบาเบา ผมก็เลยมาพัด
เสร็จยัง
ไม่เสร็จเลย มาโต๊ะกันนะเอามาโต๊ะ มาโต๊ะ